พร้อมแล้วนะครับเราจะมีโอกาสได้เข้ามายังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเพราะเราเชื่อว่าพระวจนะทุกข้อทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างบัดนี้เราขอน้อมใจขอถ่อมใจมาไว้ภายใต้พระวจนะภายใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสอนสร้างชีวิตเราและให้เราเป็นคนที่มีปัญญาที่มาจากพระองค์ขอบพระคุณร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะครับเหมือนอย่างที่มีก็ได้บอกกับพี่น้องแล้วครับวันนี้จะมีก็ได้มาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องคนเจ้าปัญญาท่านไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อเป็นอิคคิวซังนะครับแต่เราจะเป็นคนเจ้าปัญญาหมายว่าเราจะเป็นคนที่มีสติปัญญาได้อย่างไรมีหลักการมีแนวทางในพระคัมภีร์เยอะแยะแต่ผมจะมีก็ได้มาแบ่งปันสักสามประเด็นเพื่อเราจะจดจำได้ง่ายและให้เรามีได้ประพฤติตามและเชื่อหลักการของพระเจ้าผมเชื่อว่าเราจะกลายเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ไม่ใช่สติปัญญาแบบโลกนี้แต่เป็นปัญญาที่มาจากพระเจ้าจนคนทั้งหลายต้องประหลาดใจพี่น้องเราได้เห็นพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับเวลาพวกนักศาสนามาต้อนมาถามพระเยซูเนี่ยจะเอาพระเยซูให้จนมุมเลยนะครับและถามคำถามที่บังคับว่าพระเยซูต้องตอบอย่างนี้หรือไม่ก็ตอบอย่างนี้ถ้าตอบอย่างนี้ก็มีปัญหาถ้าตอบอย่างนี้ก็มีปัญหาแต่พระเยซูตอบแบบโน้น <laughs> มาเหนือเมฆอะจำได้ไหมครั้งหนึ่งเขามาถามพระเยซูว่าเราจะต้องเสียส่วยให้กับซีซ่าไหมเออพระเยซูว่าไงเพราะเขาคิดวางแผนกับดักไว้แล้วว่าเพราะถ้าเสียให้เป็นยังไงโอ้พระเยซูทำไมไปยอมจำนนกับเขาไปเห็นด้วยกับเขาเหรอแต่ถ้าไม่เสียอ้าวฝ่าฝืนเหรอทำไมไม่เชื่อฟังกฎหมายคือเขาเหมือนกับดักไว้ทั้งหมดแล้วเขาบังคับว่าพระเยซูจะตอบอย่างนี้ก็มีปัญหาจะตอบแบบนี้ก็มีปัญหาแต่พระเยซูเต็มด้วยสติปัญญาพระเยซูไม่ตอบตามสิ่งที่เขาให้มาไม่ตอบกอขอคอที่เขาให้มาแต่พระเยซูบอกว่าเอาเงินมาดูหน่อยสิเอาเหรียญมาดูหน่อยเขาเหรียญมาพระเยซูก็ถามกลับไปก่อนที่จะตอบว่าเหรียญของใครรูปและคำจารึกนี้ของใครเขาบอกว่าของซีซ่าพระเยซูว่าของซีซ่าก็ให้กับของของพระเจ้าก็ให้กับพระเจ้าไอ้พวกนี้เงียบหมดเลยเพราะเป็นคำตอบที่เขาคิดไม่ถึงพระเยซูให้หลักการนะครับว่าเราต้องแยกแยะว่าอะไรควรอะไรเป็นของพระเจ้าให้พระเจ้าอะไรที่เป็นสิ่งที่ควรทำกับบ้านเมืองถูกต้องคุณก็ควรทำอย่าหลบเลี่ยงแต่พระเยซูไม่ได้ตอบตามสิ่งที่เขามา วางกับดักไว้พี่น้องผมคิดว่าเราเป็นคริสเตียน เป็นลูกพระเจ้าในพระคัมภีร์ในเอเฟซัสก็บอกว่าเราต้องดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันนี้ด้วยสติปัญญาใช่ไหมครับต้องระมัดระวังนะครับต้องแยกแยะได้ต้องเป็นคนที่มีปัญญาไม่ใช่เป็นคนที่ซื่อจนแบบ โทษที โง่เขลา <laughs> ไม่ทันคนก็ไม่ได้แต่เราไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เข้าใจใช่ไหมครับเรามีสติปัญญาเราต้องรู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรถูกอะไรไม่ถูกเรายืนอยู่บนความถูกต้อง อย่างแท้จริงนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะให้ข้อคิดถ้าเราตอบสนองและเชื่อฟังเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเราจะเกิดปัญญามากขึ้นเหมือนกับที่ผมบอกกับพี่น้องว่าพี่น้องมาฟังเทศน์มามีก็ได้เรียนพระวจนะเนี่ย พี่น้องต้องรู้ว่าน้องพี่น้องต้องฉลาดขึ้นเอเมนไหมครับ นะแล้วก็มีสติปัญญา ต้องมีสติปัญญาเพื่ออาณาจักรพระเจ้านะไม่ใช่เอาแต่เพื่อตัวเอง นะฉลาดเพื่อแต่ตัวเองอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีที่สุดต้องฉลาดมีสติปัญญาเพื่อขยายอาณาจักรพระเจ้า โอเคเราจะเป็นคนเจ้าปัญญาหมายว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาแบบพระเจ้าประการที่หนึ่งนะครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้อที่สิบ พระเจ้าบอกว่าความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของ สติปัญญาบรรดาผู้ที่ประพฤติตามก็ได้ความเข้าใจดีการสรรเสริญพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจข้อนี้พูดชัดเจนก็คืออะไรครับ ยำความยำเกรงพระเจ้านี่แหละจะเป็นบ่อเกิด ใครก็ตามที่ยำเกรงพระเจ้าเขาจะเป็นคนที่มีสติปัญญาแปลตามตัวง่ายๆพี่น้อง ใช่ไหมในอีกข้อหนึ่งสุภาษิตบทที่เก้าข้อที่สิบ สุภาษิตบทที่เก้าข้อที่สิบทั้งสดุดีสุภาษิตก็พูดถึงสุภาษิตบทที่เก้าข้อที่สิบบอกว่า ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของปัญญา และการรู้จักองค์บริสุทธิ์เป็นความรอบรู้แน่นอนบางฉบับเนี่ยนะอาจจะเขียน ใช้คำที่แตกต่างกันบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วความหมายเดียวกันนะครับฉบับมาตรฐานหรือฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งอาจจะเขียนต่างกันนิดหน่อยแต่ความหมายก็คือ คนที่ยำเกรงพระเจ้า เขาจะเป็นคนที่มีสติปัญญา พี่น้องรู้ว่ายำเกรงพระเจ้าจะทำไงพี่น้องก็ต้องรู้ใช่เช่นให้เกียรติพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้า ให้เกียรติบิดามารดาก็เป็นการให้เกียรติพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ สั่งไว้ว่าบุตรธิดาต้องเชื่อฟังให้เกียรติบิดามารดา งั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นความยำเกรงพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเป็นไงอีก เกลียดชังความชั่วร้าย นะยำเกรงพระเจ้าเป็นไงอีก นะครับ เห็นคุณค่าพระเจ้าไม่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยแบบนี้แหละเรายำเกรงพระเจ้าเหมือนกับบางครั้งเราเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มี ตำแหน่งบารมีสูงใช่ไหมเรารู้สึกว่าโอ้โหเข้าไปต้องเป็นไงครับ โอ้โหต้องแบบ เสงี่ยมเจียมตัวถูกต้องไหม แต่บางครั้งเนี่ยคนในโลกนี้เป็นการเกรงกลัวกลัวจะถูกลงโทษอย่างนี้ก็ไม่ใช่ความยำเกรงพระเจ้าเป็นการที่บอกว่าเรารู้ว่าพระองค์เป็นใคร และเราเป็นใคร เข้าใจไหมครับหรือพูดง่ายๆคือเป็นคนที่รู้จักที่ต่ำ ที่สูงไงเข้าใจไหมฮะ เออแม้ว่าพระเจ้า เราต้องไม่ลืมนะพระเจ้ามี พระลักษณะที่สำแดงพระองค์กับเราหลายรูปแบบแน่นอนเป็นพระบิดาเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ และเป็นเหมือนพ่อ และเป็นเหมือนมิตรสหาย ใช่ไหมครับบางครั้งเรารู้สึกโอ้พระองค์เป็นเหมือนมิตรสหาย แต่มันคนละความหมายกับที่เราเล่นศีรษะของเพื่อนเรานะ งั้นยังคงไว้ซึ่งการที่เราต้องให้เกียรติ ยำเกรงพระเจ้าและรู้ตระหนักเสมอว่าพระองค์เป็นผู้เดียวที่เราควรจะยำเกรงและเชื่อฟังเหมือนกับดาเนียลและเพื่อนทั้งสามคน เขาไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะแม้ต้องตายเขาบอกเขาจะไม่กราบไหว้สิ่งอื่นนี่คือการเชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้าแบบ ด้วยชีวิต ใช่ไหมครับ เขาจะไม่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานไม่ตอบคำอธิษฐานตามที่เขาคิด เขาก็จะยังเชื่อฟัง พระเจ้านี่แหละยำเกรงเชื่อฟังพระเจ้าแบบสุดๆดังนั้นเนี่ยพี่น้องถ้าเราเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเนี่ยนะครับ สติปัญญาจะเกิด นะครับ แน่นอน อิคคิวซังอาจจะไปนั่งสมาธิแต่เรานั้นไปนั่งแสวงหาพระเจ้า พักสงบในพระเจ้าไม่ใช่ทำจิตให้ว่างเดี๋ยวอย่างอื่นมันจะแทรกเอา <laughs> ต้องนำจิตใจจิตวิญญาณของเราสัมผัสเชื่อมต่อกับพระเจ้าเอเมนไหมครับ ยำเกรงพระเจ้านี่คือคำตอบโดยตรงจะทำให้เกิดปัญญาจะเป็นคนเจ้าปัญญาอีกได้อย่างไรประการที่สองนะครับยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ห้าวันนี้เราฟังเทศไปแล้วผู้ใดที่ขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้น ทูลขอจากพระเจ้าง่ายๆเราจะเป็นคนเจ้าปัญญาก็ทูลขอจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นแหล่งของสติปัญญา เราจะต้องไปหาให้ถูกแหล่ง มาหาพระเจ้าจะเกิดปัญญา นะครับ และตัวอย่างที่ผมยกไปแล้วด้วยในหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สามข้อเก้าถึงสิบสองหรือทั้งบทนั้นก็ว่าได้ นะครับผมจะไม่อ่านแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของ กษัตริย์โซโลมอนใช่ไหมครับที่พระเจ้ามาถามเขาว่า เจ้าต้องการขออะไรจากเรา นะครับ โซโลมอนก็รู้ว่าโอ้โหเขาต้อง ดูแลราชการแผ่นดินใหญ่โตเขายังเป็นเด็กอยู่จะทำยังไง เขาไม่ได้ขอกองทหารเขาไม่ได้ขอจรวด <laughs> อาวุธใดๆแต่เขาขอสติปัญญาเพราะสติปัญญาเป็นสิ่งที่จะช่วยเขาสามารถบริหารจัดการทุกอย่างให้เข้าที่ดังนั้นสติปัญญาจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า นะครับ ที่ คนที่ฉลาดเขาบอกว่า จะต้องใช้ ยินดีจ้างคนที่ฉลาดที่สุดแม้จะต้องจ่ายเงินเดือนสูง เพราะอะไรเพราะเขาจะช่วยทำให้กำไรให้คุณเนี่ยมหาศาล จริงไหมครับประเทศชาติใดที่มี มีผู้นำที่มีอำนาจแต่ไม่มีสติปัญญาเนี่ย บอกได้เลยประเทศนั้นเนี่ยน่า สงสารเพราะมันจะไปสู่ความหายนะ แม้ไม่มีทรัพยากรแม้ไม่มีอะไรมากมายแต่ถ้ามีสติปัญญา เขาสามารถกอบกู้และนำพาประเทศไปสู่ความรุ่งเรืองได้ ผมยกตัวอย่างบ่อยครั้งนะครับ นะหลายครั้งอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์ใช่ไหมเคยยกตัวอย่างแล้วไม่มีทรัพยากรเหมือนประเทศไทยเลยประเทศไทยมีทุกอย่างในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวในน้ำใต้น้ำยังมีน้ำมัน มีสารพัดแต่ตอนนี้มันเผาเกือบหมดแล้วป่าก็เกือบหมดแล้ว สิงคโปร์มีอะไรเกาะร้าง แต่เขาเน้นการศึกษาทำให้คนเกิดมีสติปัญญาแม้เป็นสติปัญญาในการทำงานในโลกนี้กลายเป็นประเทศที่เจริญรุดหน้ากว่าประเทศนี้เท่าไหร่เห็นไหมไม่มีทรัพยากรอะไรเลยเหมือนอย่างที่บอกน้ำยังต้องซื้อจากมาเลเซียเลยสมัยแรกๆ แต่มีสติปัญญาจนตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับไม่งอแล้วครับเอาน้ำที่พระเจ้าให้เต็มรอบเกาะ เอามาจากน้ำเค็มมาเป็นน้ำสะอาดน้ำดื่มสบายมากเพราะสติปัญญา ดังนั้นนะพี่น้องเราในฐานะคนของพระเจ้าผมคิดว่าเราจะต้องขอพระเจ้าให้สติปัญญากับเราในการทำการของพระเจ้าโลกนี้เราก็โอเคนะครับเราก็มีสติปัญญาระดับหนึ่งแล้วแต่ต้องใช้สติปัญญาเพื่ออาณาจักรพระเจ้า นะครับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับฉลาดเพื่อพระเจ้า เพราะถ้าฉลาดไม่ได้เพื่อวัตถุประสงค์พระเจ้าก็เป็นการฉลาดที่เห็นแก่ตัวเอง เพื่อตัวเองเท่านั้นเนี่ยไม่เป็นประโยชน์พี่น้อง ก็พอแล้วชีวิตนี้แต่ถ้าเราขอสติปัญญาต้องขอให้เราเพื่อจะพระเจ้าเปิดเผยเพื่อเราจะขยายในจากพระเจ้าเพื่อจะทำการของพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะมีแรงจูงใจเช่นนั้น เห็นด้วยกดไลค์ครับ <laughs> ประการที่สามแล้วครับ ประการที่สามอยากให้ข้อคิดว่าเราจะเป็นคนที่มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเนี่ยนะครับเราต้องเป็นคนที่ถ่อมใจ นะครับ รับฟังคำแนะนำได้ พระธรรมอพยพบทที่สิบแปด มันยาวนะครับพี่น้องก็ต้องกลับไปอ่าน ทั้งบทก็ว่าได้ นะครับอพยพบทที่สิบแปดได้พูดถึงเรื่องของ โมเสสนะครับโมเสสเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าเรียกเขาเต็มด้วยฤทธิ์เดชหมายสำคัญ พาคนอิสราเอลปลดปล่อยคนอิสราเอลด้วยหมายสำคัญทั้งสิบ เมื่อเขาออกมาจากอียิปต์แล้วเป็นไงครับ โมเสสต้องดูแลคนเป็นล้าน และในที่สุดเป็นไงครับทุกคนอยู่กันเยอะเป็นไงครับมีปัญหาทะเลาะกันลูกบ้านนี้ทะเลาะบ้านโน้นว่าคนโน้นทะเลาะกันทุกวันมีเรื่องก็มาหาโมเสสโมเสสนั่งแต่เช้าจนดาวขึ้นพวกคนเนี่ยเข้าแถวจากเนี่ยถึงแหลมสมิลา <laughs> เพื่อจะเข้าคิวมาขอคำปรึกษาเรื่องนี้จะยังไงคนนี้ทะเลาะกันคนนี้มีปัญหาเรื่องเอ่อไม่ถูกต้อง จนในที่สุดไปฮะ โมเสสเกือบตายครับเพราะทำงานคนเดียว สุดท้ายพ่อตา ไม่ได้จบมหาลัย เป็นคนเลี้ยงแกะ มาจากหลังเขาชื่อเยโธรจำได้ไหมโมเสสไปอยู่กับ ที่ถิ่นทุรกันดารหลังเขาสี่สิบปีแล้วก็ไปแต่งงานกับลูกของเยโธรซึ่งเป็นพ่อตา วันหนึ่งพ่อตาก็แวะมาเยี่ยมโมเสสในเวลาที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้แล้วเยโธรก็มาดูเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ โมเสสก็ขนาดจบ มหาลัยเลย <laughs> มีการศึกษามากในอียิปต์นะครับแต่ก็ขาดสติปัญญา นะทำงานคนเดียว เพราะก็บอกว่าจะตัดสินด้วยตัวเองทำทุกอย่าง ตั้งแต่ขอโทษทีอะไรนะ ตั้งแต่ เข็มหมุดอะฮะโอเคเข็มหมุดยันเรือรบ ตั้งแต่ <laughs> เรื่องเล็กที่สุดจนเรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยจัดการเองหมดเยโธรบอกโอ้ทำอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ควรทำอย่างนี้ประชาชนก็จะเบื่อตายเพราะว่ารอมาสามวันแล้วยังไม่ได้เข้าพบเลย แล้วโมเสสก็ไม่มีเวลากินข้าว โมเสสเยโธรบอกมาฟังเราบ้าง เอาง่ายๆใช่ไหมก็บอกว่ามาเลือกคนสิครับเลือกแค่เจ็ดสิบคนคนที่มีสติปัญญาคนที่ไม่กินสินบนคนที่มีชีวิตดีเลือกมาเลย นะครับไม่ต้องไปหาเสียงก็รู้อยู่แล้วว่าใครในชีวิตดียังไงเลือกมาเจ็ดสิบคนเพื่อเขาช่วยโมเสสแบ่งเบาภาระ เรื่องธรรมดาธรรมดาทะเลาะกันเรื่องห้าบาท <laughs> เรื่องทะเลาะกันนิดหน่อยจัดการกันเองมาหาคนนี้คนนี้มาหาศาลชั้นต้น <laughs> ให้โมเสสเป็นศาลฎีกา <laughs> นะครับทั้งเรื่องใหญ่ๆนะครับ ค่อยส่งขึ้นมาค่อยหลักการที่ดี โมเสสเป็นไงครับ เรานี่เกือบจะเป็นเจ้าชายอียิปต์แล้วนะ จบมหาลัยนะ พ่อเป็นใคร เลี้ยงแกะ ไม่โมเสสไม่ได้คิดอย่างนี้โมเสสโอ้โหถูกเปิดตาเลยครับโมเสสถ่อมใจ และในที่สุดเป็นไงครับ โมเสสทำตามเลยครับ โอ้ถ่อมใจต้องเพราะโมเสสยิ่งใหญ่อะเยโธรไม่ได้พาคนอียิปต์ออกคนอิสราเอลออกจากอียิปต์เนี่ย ไม่ได้เก่งอะไรอยู่บ้านนอกไม่มีการศึกษาแต่มีสติปัญญาครับโอ้โหเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยเราจะเก่งขนาดไหนนะพี่น้องแม้บางคนนะอย่าไปดูถูก เขาที่ภายนอกว่าเออเขาเป็นใครอาชีพอะไรจะมาแนะนำเราได้ไงเราเก่งกว่าเยอะอย่าคิดแบบนี้ นะต้องคิดว่าโอ้ไม่ว่าเขาเป็นใคร บางครั้งพระเจ้าอาจจะส่งเข้ามาเราพูดเพียงบางประโยค ถ้าเราถ่อมใจเพียงพอเออ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาพูดมาเรารู้หมดแล้วแต่ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่รู้อะ เขาอาจจะช่วยเราก็ได้ เห็นไหมเยโธรมาพระบิดาพูดถึงเยโธรมาหาโมเสสครั้งเดียวรู้สึกไม่ได้พูดถึงท่านอื่นครั้งเดียวนั้นเปลี่ยนชีวิตเขาเลย เปลี่ยนเขาจากโอ้โหความหนักหน่วงสา โมเสสเลยไหมเอามาใช้แล้วครับแต่งตั้งเลยนะฮะ แล้วก็ทำให้งานก็เคลื่อนไปได้ดีทุกคนจะรับการแก้ปัญหา happy กันไปโมเสสก็ไม่ต้องโอ้โหสายตัวแทบจะขาดทำงานหัวตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต โอ้โห ปวดหัวไม่มีเวลาเดี๋ยวก็มีปัญหาครอบครัวตัวเองอีกเพราะว่ามีแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องคนอื่น ยากครับดังนั้นนี่คือหลักการ ทำให้เขาเกิดสติปัญญาเพราะเขาถ่อมใจ รับฟังคำแนะนำนะครับพี่น้องไม่ว่าเราจะเก่งด้านไหนเราไม่เก่งทุกเรื่อง ผมก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องหรอกครับหลายเรื่องก็ไม่เข้าใจก็ต้องมีคนที่เข้าใจและบางครั้งพระเจ้าใช้ใครบางคนเพื่อมาแนะนำเราโดยเฉพาะพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราถ่อมใจ ลงอธิษฐาน ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสุดยอดติวเตอร์ จริงไหมครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะพูดทำให้เกิด พลิกนิดเดียวเนี่ยถูกหมดเลย ใช่ไหมจากที่เรามีความหยิ่งเราคิดว่าโอ้แบบนี้น่าจะใช่เราเก่งมาไม่เคยพลาดมันก็พลาดได้ เพราะภาษิตบอกว่า หกเท้ายังรู้พลาด <laughs> สี่เท้ายัง รู้พลาดใช่ไหมครับ นะเพราะสี่เท้าเนี่ยยังหกล้มได้นะนักปราชญ์ยังรู้พลาดก็คือทุกคนสามารถผิดพลาดได้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ถ่อมใจ เราจะรับฟังคำแนะนำเราจะเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาแล้วจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ง่าย ทุกปัญหาจะมีทางออกแน่นอนเอเมนไหมครับ ขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญผม เชื่อว่าเมื่อพระเจ้าให้เราทำสิ่งใดในอาณาจักรของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสาวกซึ่งเราทุกคนต้องมีส่วนเมื่อเราจะออกไปประกาศพระเจ้าจะให้เรามีสติปัญญาเมื่อเรามีภาระใจเอเมนไหมครับ เมื่อเราตั้งใจบอกว่าเอาละสัปดาห์หน้านะครับเราจะอบรมประกาศแล้วก็จะออกไปเนี่ยต้องเชื่อเลยผมจะไปไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพระเจ้าจะเปิดทาง เมื่อเราก้าวออกไปเดี๋ยวพระเจ้าจะรับรอง พระคำของพระเจ้าบอกว่าหมายสำคัญจะติดตามผู้ที่เชื่อ ไม่ใช่หมายสำคัญนำหน้า เมื่อคนออกไปทำการพระเจ้าจะรับรองแต่ถ้าเราไม่ใช่ให้เห็นอัศจรรย์ก่อนอยู่ดีๆมันจะเห็นอัศจรรย์ได้ไง เราต้องทำส่วนของเราก่อนและเดี๋ยวพระเจ้าจะรับรองเมื่อเรากล้าเชื่อกล้าอธิษฐานเผื่อ การหายโรคจะเกิดขึ้นได้ นะนี่เป็นสิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องหนุนใจนะครับว่าเราจะเป็นบุตรน้อยหรือบุตรคนโตที่เป็นคนเจ้าปัญญา เมื่อเรายำเกรงพระเจ้า เมื่อเราทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าและเมื่อเราเป็นคนที่ถ่อมใจยินดียอมรับฟังคำแนะนำจากคนของพระเจ้าและจากพระเจ้า เอเมนไหมครับ อธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์เป็นแหล่งแห่งปัญญา เป็นพระเจ้าที่ทรงสัพพัญญูเพราะพระองค์เป็นผู้สร้างทุกสิ่ง โอ้พระองค์เจ้าเป็นผู้ที่ยังรู้และรู้จักเราแม้ก่อนที่เราจะพูดจะคิดด้วยซ้ำไปวันนี้เราต้องการพระองค์พระองค์เจ้าเราขาดปัญญาเราไม่สามารถยังรู้ได้ทุกสิ่งแต่พระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในเราจะเปิดเผยเรานำเราไปสู่ความจริงทั้งมวลให้เราสามารถมองเห็นมองทะลุปลุกโปร่งให้เราได้เข้าใจเมื่อเราจะออกไปทำการของพระเจ้าขอพระเจ้าตรัสในใจของเราขอพระเจ้าตรัสผ่านพระวจนะที่เราอ่านแต่ละวันขอพระเจ้าทรงพูดกับเราในใจของเราเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเรานมัสการพระเจ้าจะเปิดเผยด้วยความฝันด้วยนิมิตโอ้ให้เราได้เห็นและเราจะกลายเป็นคนที่มีสติปัญญาดำเนินชีวิตในยุคสุดท้ายนี้อย่างมีสติปัญญามีความรอบคอบเฉลียวฉลาดโอ้พระองค์เจ้าและเพื่อให้เราได้พ้นจากสิ่งเลวร้ายและประสบความสำเร็จจนเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและคนมากมายจะเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเราคนมากมายบอกว่าพระเจ้าเป็นจริงเมื่อเห็นพระเจ้าเมื่อเห็นสติปัญญาที่อยู่ในคนของพระเจ้าคือเราทั้งหลาย พระองค์เจ้าเราต้องการพระองค์ขอพระเจ้าโปรดเพิ่มเติมปัญญาและความเข้าใจความรอบคอบให้กับเราทั้งหลายด้วยเถิดในการใช้ชีวิตให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า จึงขอบพระคุณมาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฮาเลลูยาเอเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ